เราไม่มีอะไรดีพอเลย ในโลกนี้ เราหน้าตาดีไม่พอ เราเก่งไม่พอ เราสูงไม่พอ เราขาวไม่พอ เราหล่อไม่พอ เราเรียนรู้ไม่พอ เราไม่ทันสมัย เราไม่แฟชั่น เราไม่มีอะไรดีเลย ในวันที่เราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยทุกที่เต็มไปด้วยเสียงโฆษณาที่ บอกเราว่าเราไม่ดีพอ แล้ววันหนึ่งเราก็พยายามบอกว่าเสียงในใจเราต้องบอกว่าเราดีพอแล้วหยุดแล้ว เราสู้เสียงข้างนอกไม่ได้อะ มนุษย์ไม่มีเหตุผลนะเศรษฐศาสตร์เราชอบบอกว่าปัจเจกบุคคลมีเหตุมีผล เราไม่เคยใช้คำว่า human ไม่มีคำว่ามนุษย์ในเศรษฐศาสตร์ และเราก็ไม่กล้าพูดว่า human is rational เพราะมนุษย์มันไม่มีเหตุผลอยู่แล้ว เพราะว่าการมองเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมทำให้ เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้นคำนี้หายไปจริงๆในสังคมไทยนะครับ การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์และความรู้สึก อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ของความเป็นมนุษย์ คือเดิมเศรษฐศาสตร์มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบนโยบาย เพราะเราสมมุติให้ทุกคนมีเหตุผลเหมือนกันหมด พอทุกคนมีเหตุมีผลเหมือนกันหมด มันทำให้ทุกคนบนโลกนี้ตัดสินใจเหมือนกัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีผลประโยชน์สูงกว่าต้นทุน ทุกคนเหมือนกันหมด ก็ง่ายต่อการไปออกแบบนโยบาย ทีนี้เวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เห็นว่าเศรษฐศาสตร์ทั่วไปที่มองมนุษย์มีเหตุผล ออกแบบนโยบายแล้ว นโยบาย มีความไม่สำเร็จ มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามนุษย์ไม่เหมือนกัน และมนุษย์ณปัจจุบันมีความไม่เหมือนกันมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยไปผนวกกับสาขาจิตวิทยา จิตวิทยานี้คิดสุดขั้วกับเศรษฐศาสตร์เลย เพราะว่าข้อสมมติพื้นฐานของจิตวิทยาคือไม่มีใครในโลกนี้เหมือนกันเลย เราเดินไป5คนมีหมาเห่าสถานการณ์เดียวกันนะครับ คนเคยถูกหมากัดกลัวหมาจนตัวสั่นเดินไม่ได้ คนรักหมาบอกหมาทัก วิ่งเข้าไปหาเลย คนเฉยๆบอกไม่เป็นไร คนแถวนั้นบอกว่าเอาก้อนหินปาก็ไปต่อได้ สถานการณ์เดียวกันเปรียบคน5คนไม่เหมือนกันเลย เพราะว่ามีความต่างทั้ง ประสบการณ์ทั้งการรับรู้ ตรงกันข้ามกับเศรษฐศาสตร์ที่เราสมมุติให้ทุกคนบนโลกเนี่ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอผนวกกันแปลว่าอะไรครับ นักเศรษฐศาสตร์ก็พยายามจะหาว่าจริงๆแล้วคนบนโลกเนี่ยไม่ได้เหมือนกันทุกคน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าคนบนโลกทุกคนตั้งหลายหลายล้านคนมหาศาลเนี่ยจะต่างกันทั้งหมด มันมีบางอย่างที่เป็นรูปแบบที่มันซ้ำๆกันอยู่ ถ้ากลับมาทั้งหมดก็คือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมก็คือเราพยายามศึกษาแรงจูงใจ ที่ก่อให้เกิดการกระทำอะไรบางอย่างจากตัวเราและโครงสร้าง ซึ่งมันมีแพทเทิร์นของการตัดสินใจที่ไม่เหมือนการใช้เหตุผลของมนุษย์แยกเป็นกลุ่มๆย่อยๆอยู่พอสมควร แล้วมันก็ช่วยให้เราออกแบบนโยบายที่ มีความหวังจะเข้าใจมนุษย์ในกลุ่มย่อยๆมากขึ้น สมองมนุษย์ทำงาน2ระบบ2ระบบเนี่ยทำงานพร้อมกัน ก็คือ thinking fast and slow คิด เร็วๆ และคิดช้าๆ thinking fast คือ system 1 สมองเรา process เร็วๆ ชอบไม่ชอบดีไม่ดี เหนื่อยไม่เหนื่อย อยากไม่อยาก ก็คือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ System 2 คือใช้เหตุผลในการตัดสินใจ เหตุผลจะคิดช้า เพราะต้องรู้ว่าตัดสินใจไปเพื่ออะไร ต้องเก็บข้อมูล ต้องมาประมวลผลข้อมูลแล้วถึงจะตัดสินใจได้ จริงๆในการตัดสินใจของมนุษย์ทุกเรื่องเนี่ย สมองทำงานทั้งสองอย่างคู่กัน เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้น้ำหนักเท่ากันเสมอนะครับพอเป็นแบบนี้แปลว่าในเดิมเนี่ยนีโอคลาสสิกที่เราสมมุติว่านักเศรษฐศาสตร์มีเหตุมีผลเนี่ยมันอยู่ในสมอง System 2 เป็นหลัก แล้วก็เมื่อก่อนถ้าเราอยู่ภายใต้ระบบของสังคมที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้เรามีสิทธิเสรีภาพมากเนี่ยเราถูกกด System 1 ในฐานะอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้เราแสดงออกได้ไม่เต็มที่ ทีนี้พอโลกยุคใหม่เนี่ยครับไม่ได้แปลว่าการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลมันจะด้อยค่าลง แต่มันกำลังแปลว่าการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ซึ่งคือ System 1 เนี่ยมันมีความสำคัญและมันเริ่มมีพลังมากขึ้น เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอาจจะไม่ได้มาแทนเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก แต่ช่วยให้การวิเคราะห์โดยเศรษฐศาสตร์กระแสหลักเห็นความแตกต่างหลากหลายของมนุษย์ มากขึ้นครับ ใช่จะพูดอย่างนั้นก็ได้เลยครับ ก็คือเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย เศรษฐศาสตร์กระแสหลักสามารถ คาดการณ์การตัดสินใจที่มีเหตุผลได้อย่างค่อนข้างแม่นยำถ้าเขามีเหตุผล แต่ มนุษย์ไม่มีเหตุผลนะเศรษฐศาสตร์เราชอบบอกว่า individual is rational ปัจเจกบุคคลมีเหตุมีผล เราไม่เคยใช้คำว่า human ไม่มีคำว่ามนุษย์ในเศรษฐศาสตร์ และเราก็ไม่กล้าพูดว่า human is rational เพราะมนุษย์มันไม่มีเหตุผลอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาเราพูดถึง individual is rational เนี่ยมันดีตรงที่มันทำให้เรารู้ว่าจุดปลายทางอยู่ตรงไหน แต่พอมาสังเกตจากโลกความเป็นจริง มันจุดนั้นมันไม่เคยมีอยู่ในโลกนี้ เพราะไม่มีใครมีเหตุผลในโลกนี้ มันจะแกว่งๆอยู่แถวๆนี้ แต่ว่า ตัวเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมก็จะเข้ามาหาแพทเทิร์นหรือรูปแบบการแกว่งตัวจากจุดที่ดีที่สุดในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลกับจุดที่มีการตัดสินใจจริงของมนุษย์ครับ ยกตัวอย่างสักบางเรื่องครับ เรื่องแรกก็คือพฤติกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยจะเป็นอันที่ถูกยกขึ้นมาเยอะ คือในประเทศไทยเนี่ยโรคที่มีปัญหาเยอะคือ NCD Non-Communicative Disease เบาหวานความดันหัวใจโรคพวกนี้มีปัญหาเยอะ และโรคเหล่านี้เนี่ยมีปัญหามาจากพฤติกรรม 2 อย่างเท่านั้น 1 คือกินไม่ดีต่อสุขภาพ กับ 2 คือไม่ออกกำลังสมมติเราดูกรณีเรื่องกินไม่ดีก่อนครับ เราอยากให้ ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาโรค NCD ลดลง เพราะว่าเราอยากจะลดงบประมาณสาธารณสุขที่เข้าไปแก้ปัญหาโรค NCD เราก็ไปให้ความรู้กับประชาชนครับ กินหวานไม่ดี กินเค็มไม่ดี กินโซเดียมไม่ดี กินของทอดไม่ดี กินแป้งไม่ดี กิน เต็มเลย ประสบความสำเร็จไหม Health Literacy การให้ความรู้ทางสุขภาพ รู้หมดนะ ผมก็รู้ แต่โรค NCD ลดลงไหม ลดลงน้อยอะ เพราะว่าเวลาที่เขาจะกินอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นเขาจะกินอาหารตามสั่ง กินตอนเที่ยงอะเครียดตั้งแต่ 10:30 เลย เที่ยงนี้จะกินอะไรดี กินอะไรดีวะ หมูกระเทียมกะเพราหมูกะเพราไก่ข้าวผัด อันไหนดีต่อสุขภาพวะ ต้องเก็บข้อมูลอีก เก็บเสร็จประมวลผล ไม่รู้ไม่สุดท้ายไม่รู้กินอะไรดี แต่เวลาความรู้สึกเราตอนจะกินยังไงครับ รู้สึกว่ากินอะไรก็ได้ กินไปเถอะ แล้วเราเป็นแบบนี้ทุกวัน สุดท้ายยังไงครับ กินแบบนี้ไป 5 ปี 10 ปี NCD เกิด เมื่ออ้วนไขมันลงพุงเกิด ให้ความรู้ไปคนรู้ไหม รู้ แต่เวลาที่ตัดสินใจจริงๆอะครับ คนไม่ได้ใช้เหตุผลในการกินขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแปลว่าในกรณีของการกินเนี่ยครับ NCD เป็นเรื่องใหญ่ เป็น health issue ที่ใหญ่มากๆ ในขณะที่สาเหตุของ NCD เนี่ย มันคือพฤติกรรมการกินที่มันเป็นเรื่องเล็กๆ มากๆของมนุษย์คนหนึ่ง ใช่ประโยคนี้ถูกเลยครับ เวลาเราพูดถึง nudge ในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมก็คือเราอยาก สะกิดเล็กๆ แล้วแต่เราพอเราสะกิดเล็กๆ กับคนจำนวนมากเนี่ยมันเกิดผลที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการตีความกลับกันกับเรื่องโรค NCD เมื่อกี้ คือเราคิดจากภาพใหญ่ แต่จริงๆ คนน่ะทำจากเล็กๆเล็กๆ เพราะฉะนั้นกลับกันถ้าเราสะกิดเล็กๆ เช่น มีเมนู recommend ที่เป็นเมนูสุขภาพ ไม่ได้คาดหวังให้เขากิน3มื้อในทุกวัน ประชาสัมพันธ์ให้คนกินสักสัปดาห์ละมื้อ แค่วันละมื้อเนี่ย การกินอาหารสุขภาพเพิ่มขึ้นเป็น1ใน21 ก็มหาศาลแล้วค่อยๆเพิ่มก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ครับก็คือมีอยู่ในเมนูแล้วเป็นตัวช่วยให้เราเลือกและเลือกได้ง่ายขึ้น ก็เป็นสกิดเล็กๆ ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเพิ่ม แต่ Impact มหาศาล เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมหรือ Nudge สามารถใช้เป็นเครื่องมือในทางที่ผิดได้ไหมคำตอบคือได้ครับ เพราะว่าต้องนึกภาพอย่างนี้ครับ เวลาที่มนุษย์คนหนึ่งตัดสินใจเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เราใช้ System 2 ไม่ได้เยอะมากๆ แต่เรื่องในชีวิตที่เราต้องตัดสินใจเนี่ยมันเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่เราคิด ไม่ค่อยมากกับหลายเรื่องในชีวิตเนี่ยมันมีโอกาสถูกชักจูงได้ง่าย คือในชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะยุคใหม่และอยู่ภายใต้ระบบทุนนิยมที่มันขยายตัวมากๆครับ เราไม่มีอะไรดีพอเลย ในโลกนี้ เราหน้าตาดีไม่พอเราเก่งไม่พอเราสูงไม่พอเราขาวไม่พอเราหล่อไม่พอเราเรียนรู้ไม่พอเราไม่ทันสมัยเราไม่แฟชั่นเราไม่มีอะไรดีเลย เพราะฉะนั้นทุนนิยมเนี่ยมันสร้างความไม่พอสำหรับเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกเรื่องในโลกนี้มันเป็นปัญหา แล้วมันก็ยากที่จะคาดหวังภายใต้ระบบทุนนิยมว่า คุณต้องอดทนต้องเก็บเงินต้องเก็บออมในวันที่เราเดินออกไปข้างนอกเนี่ย ทุกที่เต็มไปด้วยป้ายโฆษณา ทุกที่เต็มไปด้วยเสียงโฆษณาที่ บอกเราว่าเราไม่ดีพอแล้ววันหนึ่งเราก็พยายามบอกว่าเสียงในใจเราต้องบอกว่าเราดีพอแล้วหยุดแล้วเราสู้เสียงข้างนอกไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นแปลว่าในอนาคตเนี่ย ความต้องการทางด้านคุณธรรมจริยธรรมในการกระตุ้นพฤติกรรมของคนในทุกเรื่องอาจจะสำคัญเพราะว่าถ้าเราใช้เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมในการกระตุ้นให้คนทำสิ่งดีได้ก็แน่นอนสิ่ง ไม่ดีหรือสิ่งที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปมันก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะจำเป็นต้องให้มี รัฐที่มีจริยธรรม ในการออกแบบนโยบายมากขึ้น มันคือนโยบายที่รัฐไทยทำมาตลอดครับมันคือนโยบายที่ไม่มีคนเป็นศูนย์กลางผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับคือบางทีเราให้ความสำคัญกับ System 1 น้อยไปเราอยากให้คนใช้ ATM เยอะๆเราก็มักจะไปให้ความรู้ทางการเงินหรือถ้าเฉพาะเจาะจงกว่านั้นเราไปให้ความรู้ในการกดตู้ ATM ว่าใส่บัตรเข้าไปกดรหัสเสร็จแล้วก็กดเบิกเงินการสอนประสบความสำเร็จนะครับคนจำนวนมากรู้จักวิธีการใช้ตู้ ATM แต่อัตราการใช้ตู้ ATM จากพื้นที่ที่เคยทำการทดลองเนี่ยไม่เพิ่ม ปัญหาของการไม่ใช้ตู้ ATM ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ เขากลัว เขากลัวกดผิดเขากลัวไม่เคยกดเขากลัวบัตรโดนยึดไปเขากลัวเงินไม่ออกเขาไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเราจะตั้งคำถามเพื่อแก้ปัญหาให้มีคนเป็นศูนย์กลางให้มีส่วนร่วมคำถามคือเวลาคนคนหนึ่งกลัว เราอยากได้อะไรครับ เราอยากได้คนที่เราไว้ใจได้มาช่วยเรา เพราะฉะนั้นเราอยากให้เขากด ATM แล้วกดไม่ได้เขาเปิดประตูตะโกนไปบอกเจ้าหน้าที่ธนาคารเจ้าหน้าที่ธนาคารใครก็ได้วิ่งมาช่วยเขาทันทีโดยไม่ต้องสนใจถ้าเขารู้และเขาแน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารวิ่งออกมาเขาจะกล้ากด และจริงๆเขากดไม่ผิดครับเขารู้แต่ว่าจังหวะแรกที่เขาจะสอดบัตรเข้าไปอ่ะเขาไม่สอดเพราะเขากลัวเพราะฉะนั้นแปลว่าการออกแบบนโยบายในบางแบบนะครับ Literacy ในเรื่องต่างๆสำคัญ แต่มันไม่ได้ช่วยทำให้ emotion หรือว่าทำให้ instinct ของคนเปลี่ยนจนทำให้เขาอยากลองได้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราออกแบบนโยบายโดยใช้ System 2 นะครับมันก็เลยเป็นนโยบายที่มีประสิทธิภาพสูง แต่สร้างการมีส่วนร่วมและสร้าง feeling good จากประชาชนได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะไม่มีอารมณ์และความรู้สึกของคนที่เป็นผู้ใช้นโยบายนั้นน่ะเข้ามามีส่วนร่วม คือนักเศรษฐศาสตร์เห็นมนุษย์น้อย เรามักจะพูดว่าปัจเจกบุคคล แล้วเวลาเราพูดไปเรื่อยๆเนี่ยคำว่าปัจเจกบุคคลก็หายไป เพราะว่ามันไม่ได้มีความหมายอะไร เนื่องจากเราสมมุติให้ทุกคนมันเหมือนกันอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเราสร้างความเหมือนกันของมนุษย์เพื่อให้การออกแบบนโยบายและการกำกับระบบมันมีต้นทุนที่ถูกทำได้ง่าย เพราะถ้ามนุษย์หลากหลายปุ๊บการกำกับดูแลมันมีต้นทุนสูง แต่ณโลกยุคใหม่ครับ คนมีความรู้ของตัวเองที่จะเรียนรู้ว่าอะไรดีไม่ดีมากขึ้น ต้นทุนการกำกับดูแลผ่านเทคโนโลยีถูกลง เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นเวลาที่เราปลดปล่อยความหลากหลายของมนุษย์ผ่านสิทธิและเสรีภาพของเขาได้ เพราะว่าการมองเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมทำให้ เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้น เพราะว่าคำนี้หายไปจริงๆในสังคมไทยนะครับ ไม่ว่าในเชิงของการออกแบบ นโยบายในเชิงของการเรียนรู้ในทางวิชาการ หรือแม้กระทั่งในเชิงของสีสันของการใช้ชีวิต มันใช้คำนี้น้อยลง ผมคิดว่าการ เข้าใจเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมและเข้าใจ System One เนี่ย ทำให้เราเคารพ ความแตกต่างหลากหลายของความเป็นมนุษย์มากขึ้น เราจะไม่รู้สึกว่า ทำไมไม่คิดแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมเวลาเราออกแบบนโยบายคนจนต้องโวยวายด้วยเพราะลำบากทำไมเกษตรกรไม่ยอมเปลี่ยนครอปปลูกข้าวขาดทุนก็ยังปลูกอยู่นั่นแหละทำไม กรรมกรไม่ยอมเรียนหนังสือให้เก่งกว่านี้คือเราจะเข้าใจ ข้อจำกัดเราจะเข้าใจวิธีคิดของคนเหล่านี้มากขึ้นแล้วเราก็จะด้านหนึ่งเราจะ respect เราจะเคารพความหลากหลายและมันน่าจะนำมาสู่การเห็นปัญหาในเชิงโครงสร้างมากขึ้นครับ